หมวดทะเบียนรถที่มีกันอยู่ทุกวันนี้นะครับผมจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเทียบกันได้ถึงสามหมวด สาม สามหมวดใหญ่ๆนะครับคือเป็นหมวดเก่ากว่าหมวดเก่าแล้วก็หมวดปัจจุบันหมวดเก่ากว่าเนี่ยจะถูกเทียบมาเป็นหมวดเก่าและหมวดเก่าเนี่ยเราถูกใช้อักษรทุกอักษร จนเต็มแล้วจนมากลายเป็นหมวดใหม่ของทะเบียนรถที่มีตัวเลขนำอักษรสองหลักแล้วก็ตามด้วยตัวเลขหนึ่งหลักถึงสี่หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักเป็นต้นไป เราพูดถึงตัวเลขของการเทียบหมวดก่อนนะครับการไล่ลำดับของหมวดอักษรที่พอขนส่งเนี่ยได้ปรับเกณฑ์ปรับมาตรฐานจนมาเป็นแนวทางในการใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เป็นแนวทางที่ค่อนข้างมาตรฐานแล้วค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับผมจะไม่มีการปรับหมวดต่อไปได้อีกเพราะว่าการปรับหมวดมันจะส่งผลส่งผลกระทบถึงการเปลี่ยนหมวดด้วยอะไรด้วยเพราะว่าหมวดหมวดหลังจากหมวดเก่าที่มีการประมูลมาปุ๊บจะไม่สามารถปรับหมวดได้อีกเพราะว่ามันเป็นเลขประมูลที่มีการเป็นทรัพย์สินแล้วกฎหมายออกมาเป็นทรัพย์สินแล้วว่าถูกประมูลโดย กรมการขนส่งได้เปิดประมูลโดยประชาชนทั่วไปสามารถเอาออกมาใช้ได้ถือเป็นทรัพย์สินแล้วตัวนี้จะไม่มีการถูกปรับหมวดได้อีกเพราะว่า ประมูลแต่ละหมวดแต่ละค่าความหมายของอักษรมีความหมายที่แตกต่างกันไปผลรวมแตกต่างกันราคาแตกต่างกันแน่นอนไม่สามารถปรับหมวดได้แต่ก่อนหน้านี้ครับผมมีการปรับหมวดได้เพราะว่าขนส่งไม่ได้มีการนำเลขพวกนี้ออกประมูลไม่ได้มี และกฎหมายไม่ได้บอกว่าเลขทะเบียนรถถือเป็นทรัพย์สินคือเป็นหมวดป้ายขาวดำทั่วไปก็คือเป็นหมวดก่อนประมูล หมวดก่อนประมูลก็จะมีเป็นหมวดเก่ากว่าหมวดเก่ากว่าคืออ่าเป็นตัวเลขหนึ่งตัวแล้วก็ตามด้วยอักษรหนึ่งหลักแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายแดชครับแล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่งหลักถึงสี่หลักทั่วไปอันนี้เป็นเลข ก่อนหมวดที่จะเทียบมาเป็นหมวดเก่าแต่ปัจจุบันนี้หมวดตรงนั้นถูกยกเลิกใช้ไปแล้ว เมื่อคุณมาทำธุรกรรมกับ ขนส่งโอนรถ สลับทะเบียนหรือขอเปลี่ยนแผ่นป้ายใหม่จะถูกขนส่งถูกตีออกมาเป็นหมวดเก่าทันที ซึ่งตารางในการเทียบจากหมวดเก่ามาเป็นหมวดใหม่เนี่ยทางทะเบียนทูยูมีไว้ให้อยู่แล้วนะครับสามารถดูได้จากทางหน้าเว็บทะเบียนทูยูในการเทียบหมวดได้เลยครับหมวดเก่ากว่ามาเทียบเป็นหมวดเก่า หมวดเทียบมาเป็นหมวดเก่าคือเป็นอักษรเพียงสองหลักเท่านั้นคือ x y แล้วก็ตามด้วยเลขหนึ่งหลักถึง สี่หลัก ซึ่งหมวดเหล่านี้จะจะถูกเทียบ มาเป็นหมวดเก่าสองหลักเรียบร้อย เป็นหมวดเก่าในปัจจุบัน และก่อนที่หมวดเก่าปัจจุบันเนี้ย จะถูกเทียบกลับมาจะไม่ถูกเทียบกลับมาแล้วนะครับจะถูก ออกมาประมูลในหมวดหลังๆ ตั้งแต่หมวดงองูสบสี ไม่ใช่ขอโทษครับสบสีงองูเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นถูกออกมาประมูลเป็นหมวดแรก และก่อนการประมูลหมวดแรกนั้นก็จะมีหมวดอยู่ช่วงหนึ่งพอเราเทียบจากหมวดเก่า กว่ามาเป็นหมวดเก่าสองหลักปุ๊บก็จะมีเป็นอักษรสองหลัก เป็นหมวดวหมวดว X ว X เนี่ยแหละครับผมที่จะเปิดให้ประชาชน ขอยื่นเรื่องประชาชนที่มีรถครับขอยื่นเรื่องขอจับฉลากได้ในเลขสวยนะเลขสวยเลข วี ไอ พี เลขเลขที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเนี่ยครับจะได้ถูก จับฉลาก แล้วก็มาถึงสกสขสค เป็นหมวดต้นๆอันนี้ก็ยังยังถือว่าเป็นหมวดจับฉลากแบบกึ่งๆในการแจกจ่ายอยู่ดี แต่จะไม่ได้จับฉลากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนมาถึงหมวดสองง ในสมัยนั้นก็เป็นการเปิดประมูลครั้งแรกเลยนะครับครั้งแรกของทะเบียนประมูล ทำให้มีป้ายทะเบียนกราฟิกเกิดขึ้นป้ายทะเบียนประมูลเกิดขึ้นป้ายสีพื้นหลังเนี่ยครับสองง ไล่เป็นต้นไปเลยครับสามร้อยหนึ่งหมายเลขที่จะถูกออกประมูลโดยทั่วไปโดยโดยหมวดเหล่านี้จะถือเป็นทรัพย์สินทันทีไม่เกี่ยวกับรถเลยนะครับขอย้ำไม่เกี่ยวกับรถ มีซื้อซื้อถือเก็บได้หมดคนละกี่ใบก็ได้ถือเป็นทรัพย์สินเลย ไม่จำเป็นต้องมีรถใส่ไม่จำเป็นที่จะต้องขอไม่จำเป็นที่จะต้องขอเสียภาษีรายปีเพราะว่าไม่มีภาษีมันเป็นเกี่ยว กับ รถนะภาษีเป็นของรถกับทะเบียนแยกกันนะครับผมตัวนี้ถือเป็นทรัพย์สินมีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองให้ครบคล้ายๆที่ดินเลยครับผมในการถือถือครองทะเบียนรถ และเมื่อหลังจากนั้นมีการประมูลหมวดเก่าจนครบแล้วก็เลขรันป้ายขาวหมวดเก่ารันครบไปแล้วจนหมด พอหมดตรงนี้แหละครับผม อักษรของอักษรสองหลักของขนส่งไม่สามารถนำเอาออกมาใช้ได้อีกแล้วเพราะว่าถูกหมดแล้ว สองหลักเนี้ยมันถูกใช้ไปในกระจายทั้งรถโดยสารรถกระบะรถตู้รถอะไรเนี่ยหมวดมันถูกสับไปสับมาจนเต็มที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกแล้ว จึงเกิดเป็นอักษรทะเบียนรถหมวดใหม่ขึ้นมา ซึ่งทะเบียนรถหมวดใหม่เนี่ยก็จะมีเลขเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตำแหน่งเป็นเลขนำหมวดอักษร เช่นหนึ่งไก่ x หนึ่งไข่ x สองไข่ x สามไข่ x ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยแหละครับผมรันแล้วก็ตามด้วยอักษรสี่หลักซึ่งเหมือนลำดับนั้นคล้ายคลึงกับหมวดเก่าในการเรียงกันแนวทางคล้ายกันคุณสมบัติเหมือนกันแต่เพิ่มตัวเลขข้างหน้าหมวดอักษรขึ้นมาอีก หนึ่งตำแหน่งครับ แล้วโดยทั่วไปเนี้ยทะเบียนรถเหล่านี้ ก็จะมีการซื้อขายนิยมซื้อขายกันโดยมูลค่าตลาดตามความนิยมความชอบของแต่ละบุคคลอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติแล้วหมวดเก่าก็จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงกว่าหมวดใหม่แต่หมวดใหม่เนี่ยจะได้รับความนิยมค่อนข้างมากเพราะว่าเป็นหมวดที่ราคาเพื่อราคาสมเหตุสมผลกับ กับตัวเลขกับทะเบียนนะครับในจึงเป็นการที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเยอะมากที่สุดคือเป็นทะเบียนรถหมวดใหม่ที่มีเลขนำแล้วก็เป็นหมวดที่ใช้กันอยู่ใน ปัจจุบันนี้แล้วก็ยังคงใช้กันไปได้อีก เป็นร้อยปีอะครับผมจึงไม่ต้องมีความกังวลอะไรเลยว่า ทะเบียนเหล่านี้ จะถูกเปลี่ยนใหม่หรือ จะไม่พอใช้ เพราะว่าขนส่งจะไม่สามารถเปลี่ยนหมวดเปลี่ยนทะเบียนของเราได้แล้ว เพราะทะเบียนมีการประมูลปุ๊บจะถือเป็นทรัพย์สินทันทีละ ไม่สามารถเปลี่ยนหมวดเปลี่ยนอะไรได้ อันนี้แหละครับเป็นแนวทางในการดูหมวดทะเบียนรถ เพราะว่าไม่จำเป็นว่าเลขสวยจะต้องเป็นทะเบียนประมูลทั้งหมดเท่านั้นไม่ใช่ เพราะว่ามันมีหมวดก่อนประมูลหมวดจับฉลากหมวดแจกจ่าย ตัวนี้ออกมาก่อนอีกมากเลยครับผม อันนี้นะครับเป็นแนวทางเบื้องต้นในการดู ว่าทะเบียนเหล่านี้ตรงไหนเป็นป้ายกราฟิก ป้ายเลขประมูล ป้ายถอดถือลอยได้ไม่ได้ ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ผมทะเบียนผมบททะเบียนทูยูก็ขอแนะนำ คร่าวๆโดยสังเขปเกี่ยวกับหมวดทะเบียนรถเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ